สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกีกีเอล Channel นะครับ วันนี้พี่ดาวก็จะมากินทอรี่ป๊อปอายนะครับทุกคน เป็นเจลลี่ลูกกระตานะครับทุกคน อันนี้เพิ่งเคยกินครั้งแรกนะครับทุกคนลองชิมดูกันนะครับเพื่อนๆ ดูสิครับเพื่อนๆ ว้าวอันนี้เป็นสีเขียว นี่เป็นสีแดง <laughs> มาครับเพื่อนๆ เห็นเขาเก๋กันยังไง เห็นเขาเก๋กันง่ายมากเลยนะคะเพื่อนๆ เขาไม่ได้เก๋ตรงนี้นะเพื่อนๆเขาจะกัด ไม่เห็นได้เลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลองเก๋ตรงนี้นะครับ
Wow!
โอ้ยนิ่มมาก ดูสิครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลองกินลูกกระตาก่อนนะคะ อืม อืม อุ้ย อ้าว ย่อยออกหมดแล้ว <laughs> เป็นสตรอเบอรี่ น้ำมันเลยเป็นข้างในมันเป็นสตรอเบอรี่ รสชาติเปรี้ยวนิดๆนะครับเพื่อนๆ ตรงที่ลูกกระตาก็เปรี้ยวนะคะเพื่อนๆยกปากครับ อืม อร่อย สุดยอดเลยครับ สีเขียวนะครับ สีแดงเมื่อกี้เป็นสตรอเบอรี่เปรี้ยวมาก แล้วสีนี้ข้างในมันจะเป็นยังไง ดู กัน ดูสิครับเพื่อนๆ น่ารัก นิ่ม ลองกันดูว่าข้างในมันเป็นสีอะไร รสชาติแบบไหนนะครับ อืม เหมือนกัน ดูสิครับเพื่อนๆ หยอดหมดแล้ว ดูสิครับ <laughs> ลองท้องครับ อืม นิ่ม เปรี้ยว มีรสชาติหวานนิดๆ ก็โอเคครับ สุดยอด แล้วก็นี่คืออะไรครับ Sea Wall Stember คืออะไรครับเพื่อนๆ เกดู ของเล่นตีตี เอาเก๋ยังไง มันคืออะไร มีแต่ของเล่น นี่อะไรครับ อ๋อ เป็นลูกอม เป็นลูกอมครับเพื่อนๆ นี่อะไร อ๋อ เห็นไหมครับเพื่อนๆน่ารักมาก ดูสิครับเพื่อนๆไม่เห็นดิเห็นไหมชัด น่าจะต้องชุบน้ำหน่อยครับเพื่อนๆอันนี้เขาเรียก เขาเรียกชื่อซีฮอตนะคะเพื่อนๆเป็น แมวน้ำครับเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวเราลองแปะดูนะครับ ประมาณนี้ ใช่ไหมพี่
อันนั้นกินไม่ได้เหรอ
กินไม่ได้มัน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 แบบมันแปะแปะอย่างเงี้ย
อ่ะเอาไปไหนอยสิ ติดปะ
เออไม่ค่อยออกอ่ะมันต้องชุบน้ำเยอะนะใช่ไหมเมื่อกี้ไปชุบ
อ้าว เหรอต้องซุมน้ำเหรอ
ใช่มันต้องมันต้องชุบน้ำหน่อยเนี่ย
อ่าซุมน้ำไปดิ
ไม่ค่อยออกเลยครับเพื่อนๆดูสิครับแต่ตรงนี้ก็โอเคนะ สวย เดี๋ยวลองดูลูก เยอะไปเหรอ เดี๋ยวลองดู
ละลายละลายออกไปหมดแล้ว
อ๋อ
ไปใส่น้ำนะละลายออกไปหมดแล้ว อ่ะแปะแปะแล้วไป
ไปใหม่
สีแดงมันจะสวยกว่าโอ้โหชัดเลย
ไม่เห็นใช่เหรอ
มีแต่ขอบขอบอะ
<laughs>
ชัดแต่ขอบขอบอะ
อะไรวะของเล่นเด็กๆ <laughs> ลองชิมดูลูกอมนะคะ
อ่าลองแปะดูนะ
อือหือ
ขอแปะหน่อยนะ
เปะเลยเปะลงมือสิ
ลงมือทำไมจะลงหน้าเนี่ย สวยไหม
<laughs> เป็นลูก แมวนำทะเลนะคะเพื่อนๆนี่เป็นลูกอม ลองชิมดูว่าหวานไหมคะ อืมรสชาติองุ่น
จะโตขึ้นหรือจะเด็กลง
<laughs> อร่อย นี่โอเคนะคะเพื่อนๆ
เดี๋ยวฟันผุนะ
แม่เพิ่งบอก <laughs> ของเด็กๆเลี้ยวพันผูนะ แม่บอกอยู่ครับเพื่อนๆ โอเคนะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอดูลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับขอบคุณค่ะ